เอาละครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่นไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ นี่นะครับป้ายอันเนี้ยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะมาดูว่าผมเมื่อกี้นี้ผมเล่นมาติดเกมติดต่อกัน4รอบเลยดูซิว่าอัดคลิปมันจะติดเกมขึ้นอีกรอบหนึ่งไหม โอเคครับผมเรามากดกันเลยดีกว่า จุบ รอบที่1ละติดเกม ติดเกม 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 ติดเกมอีกแล้ว ติดเกมมา41นาทีแล้ว41วิแล้วติดเกมอีกแล้วนะ ติดเกมอีกรอบหนึ่งแล้ว จึบติดเกมอีกแล้วอะไรกันเนี่ยนี่มันพระเจ้าเอ้ยอะไรกันเนี่ยติดเกมอีกแล้วอะไรวะติดเกมอีกแล้ว1นาทีก็ยังติดเกมอยู่ เอาให้มันได้อย่างนี้ติดเกมมา1นาทีอ่ะ ติดเกมอีกแล้ว ติดเกมอีกแล้ว อือหือ อือหือคลิกรัวๆเลยอือหือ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  อือ เดี๋ยวเราจะรอโอ๊ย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 แชทแชทแชท หน้าเฟซเลื่อนไม่ดีไม่ดี อือหือ โอเคครับคลิปนี้ยาวแค่2นาที ดูดิเราจะได้ติดเกมอีกนานไหม อันนี้นี่คือไม่ได้เป็นจังหวะอะไรนะคลิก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 รัวเลยนะเนี่ย ติดเกมตลอดเลยดูดิ อือหืออือหืออือหือติดเกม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  ติดเกมอีกแล้วนะครับโอ้โห อีกสักรอบก่อนปิดคลิป จึบติดเกมอีกแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ